ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพ้อผมคือเก่าครับ กับเหนกบ้านนาครับ วันนี้พามากินส้มตำแซ่บๆ เลยครับ ผักก็มียอดกระถินครับ ใบทูนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไว้เด้อครับ กับหมี่ลวกครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ ลุยครับ คำแรกแหกหมานครับ บรรยากาศดีๆ ครับ มื้อนี้ ใบทูนครับ สุดยอดเลยครับ มันดีครับเนี่ย ส้มตำหมี่ลวก คุยใส่จั่งซี้เลยครับ ห่อจั่งซี้เลย โอ้โห ลมแฮงๆ ครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ แซ่บ ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ